หลังจากที่จบไลฟ์สดไปนะคะ
เออกินหน่อยตัว
ให้คุณแม่ โทรหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็
กี่เม็ดมั้งตัวนั้น
มาอย่างรวดเร็วเลย
สิบเลยก็ได้ครับ
สิบเลย
อืม
แต่ไม่งั้นหนึ่งสองสามสี่
สิบเม็ดอ่ะกินไปเลยแต่ท้องมันเริ่มขึ้นแล้ว
ตัวดำให้แล้ว เลยยัง เว้นไป
หากล้วยหากินสิบเม็ดไปเลยให้ตดออกแล้วก็ส่วนตอนเย็นยังไงพาเดิน
เดิน
คุณหมอเหมือนท้องจะอืด
เออมันเริ่มขึ้นอยู่แล้วครับ
มันตีขึ้นตีขึ้นแล้วแม่
ที่บอกให้
ตีขึ้นอีกแล้ว
ที่บอกให้กินยานี่แหละไอเอ็กนี่แหละ
ตีขึ้นอืดเนาะ ท้องอืดจะอันตรายไหมคุณหมอ
ก็อันตรายถ้าขี้ไม่ออก
นั่นแหละ หนูนี่แหละหนูคิดว่า ท้องอืดเนี่ยอันตรายสุดๆเลย
เออเอายาออก
หลับ
นานฉลาดอีก เอายาออก นี่กินยายากด้วย
กินยายากกว่า
นานนาน
อ่าอ่ากินไป ต้องหารสอื่นมาให้ละ แอร์เอ็กที่เด็กกินอ่ะ รสส้ม
อืม มันเขาได้กลิ่นนะหมอเห็นไหมเห็นไหม เขาจับคลำคลำ
แต่เอาไม่ออกนะ
แต่เอาไม่ออก
กินไปเลยสิบเม็ดก็เดี๋ยวพาเดิน
พาเดิน
อืม
อืม
เดี๋ยวอากาศไม่ร้อนมากค่อยพาเดิน
ตอนเย็นเนาะหมอ
ครับ เนี่ยท้องขึ้น
รู้มาบ้างป่ะ
หนูหนูก็สังเกตทั้งวันหนูว่าเฮ้เหมือนท้องตึง
อ่าท้องขึ้น ขึ้นขึ้นอยู่แล้วครับที่คาดไว้ยังไงก็ขึ้น
ค่ะ จะเป็นอะไรแรงไหมหมอ
ก็เดี๋ยวดูอาการ
นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่อื้อออกเลยนะคะนี่
รอดูอยู่เมื่อกี้ทำท่าเหมือนยก อ่าหางจากขี้นะไม่ขี้
อ่า เดี๋ยวกินยากินน้ำเรื่อย
ดู
ๆน้ำต้องถึงนะครับ
อ๋อ
น้ำนี่ต้องถึงเลย น้ำคือต้องขาดไม่ได้
ต้องให้กินตลอด
ใช่น้ำจะช่วย ระบายได้ดีแล้วก็อันหนึ่งทำเปียก
มะขามเปียก
หาหาไว้
กินได้ไม่เป็นไรหรอก
กินได้ กินกับข้าวสุก เนี่ยนี่ได้มียาไหมนี่
มีคุณหมอเขาได้กลิ่นยาเห็นไหมเขาก็จะเอาออก
อันนี้ฉลาดนะโม อันนี้กินยาฉลาดดมดมดมเอายาออก
อันนี้มียาไหมสามเม็ด
ไม่มีครับผม
เขาไม่มี
ตามดูไม่มี
หนูกลัวท้องอืดน่ะ มันอืดแล้วแหละ
ไปไปกินน้ำไป
กินใส่เกลือแร่ด้วยพ่อ
ตอนเย็นพาเดิน อ๋อกินกับสายยางไม่เป็นใช่ไหม
กินเป็นครับ
กินเป็น
อ่าแต่ก็เลยให้อันนี้ไป
นี่คุณหมอได้มาดูอาการแล้วนะคะ เขาบอกว่าท้องอืดนะคะ ท้องอืดนี่ อันตรายนะคะ
หมอน่าจะช่วงเดิมเลยเนาะตอนกลางคืนเนี่ยจะตีขึ้นเลย
อืม
ผมว่าเนาะ
เย็นเย็น นี่มัน
ช่วงเย็นช่วงเย็นชอบตึง
คือถ้ามันไม่ตายแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอืดขึ้น
ครับ ประมาณห้าโมงนี่เริ่มแล้ว
ต้องพาเดิน
เย เยย่าห้าโมงนะหมอขึ้นเลยน่ากลัวเลย
ดีวันนี้อากาศไม่ค่อยเย็น
ครับ
อากาศเย็นมาผม
นั่นนั่นตีน้ำเล่นแล้วพ่อ ไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่ หายไวๆนะน้องนำโชค อย่าป่วยบ่อยนะคะ <laughs> แม่ควานก็ ไม่อยากให้ป่วยเลยค่ะ หมอมาเจาะเลือดไปด้วยไหมไม่ค่ะ
เดี๋ยวเวลาไม่สบายมากินผลไม้เฉย
ไม่ได้เจาะเลือดค่ะ
ตอนปกติไม่กินนะกินยากสุดยอดช่วงนี้
อันนี้ให้ยานะคะ ยาท้องอืด
แต่ขึ้นไม่เยอะ
ยังไม่ตึง
แต่ต้องเดินนะ
ครับกินกิน
ค่ะ
ก็อย่างนั้นกินทีหน่อยก็ได้
อ่านี่
อ่ะอีก
ตัวอาอาสีฟ้าตัวสีฟ้า
อีก อีกสองชั่วโมงก็กิน
ครับครับ
อืม
กินทีทีหน่อยไปไปกินน้ำไป นู่นไปกินน้ำ
คุณหมอมาดูอาการนะคะ มาดูอาการน้องนำโชค
เล่นอย่างเดียวนะ นะ
ลดบางๆได้ไหม ไม่ต้อง
ลดตัว
ก็ได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องลดพ่อ
เดี๋ยวก็ ต้มน้ำอุ่นเนาะ ลูบท้องหน่อย
ต้มน้ำ
แล้วก็ลูบตรงท้องแล้วก็พาเดินก่อนเดินก็กิน
กินกีไอ้สีฟ้าก่อนสิบเม็ด
กินยา แผงหนึ่ง
ครับ
อ่า สิบเม็ดแล้วก็พาเดิน
จ้า ท้องอืดไอ้ไอ้จ่ากั้ว ไอ้จ่าคันลองกั้วแต่ไป โมนไปท้องอืด
ถ้าคนมีอะไรเยอะนะมันที่มองเลย มันจะที่ที่มันออกมา
เอาไปเต้นกลองได้รู้ละ งอดกลัว ซุ่มกระจากัว กระลองกระจากัวแต่บัตันทายเหรอ อาเจกระจาแล้ว ใช้ท้องอืด
โอเคเดี๋ยวหมอมาดูใหม่เรื่อยๆตอนเย็นดูอีกรอบ
ค่ะ คุณหมอเดี๋ยวคุณหมอมาดูใหม่อีกรอบนะคะ อันนี้มาดูเบื้องต้นว่าท้องอืดแล้วยาให้ แล้วก็ให้ต้มน้ำอุ่นนะคะ ประคบท้อง เคสนี้จะเป็นท้องเสีย แล้วก็ตีขึ้นเป็นท้องอืด กลัวว่าจะโดนจะจะโดน <laughs> ถ้าท้องถ้าถ้าอืดว่าอึไม่ออกต้องโดนล้วงนะคะ ล้วง ล้วงอะไรเขาเรียกอะไรนะ ล้วงตูด
นี่มากินได้
พ่อก็มาดูอาการเหมือนกันนะคะ พ่อโทรหมอมาเพิ่งมาจากซื้อกล้วยนะคะ ไม่ได้กล้วยเลย กล้วยไม่มีนะคะ กล้วยไม่มีนำโชคก็กินได้แต่กล้วยนี่หนูต้องไปหากล้วยแถวแถวหมู่บ้าน
กินยาเลย
ย่าไม่กิน
ตีขึ้นอืดแล้วเลยตอนเย็น
ตีขึ้นอืดแล้วนะคะ ตอนเย็นไม่รู้ว่า จะเป็นแบบไหนเมื่อกี้คุณหมอมาดูแล้วบอกว่าให้
ต้มน้ำอุ่น
ต้มน้ำอุ่น เดี๋ยวพ่อไปต้มน้ำอุ่นนะ
เคยดูตอนเย็น
รถตอนนี้นี่แหละ
ไม่หมอก็บอกให้ตอนเย็น
รถตอนเย็นวะ
อืมก่อนจะออกเดิน
เหมือนบัวบานตอนนั้นถ่ายไม่ออกต้องล้วงใช่ค่ะพี่
แต่ก็ต้องไปตามสูตรหมอแล้วทำเกินหมอไม่ได้แล้วหมอเขาเรียนมา
เจ้า ตีเป็นท้องอืดแล้วนะคะ มาส่งกำลังใจให้เด็กชายนำโชคสารงามหายไวๆนะคะ ค่ะ คือหมอมาดูแล้วค่ะพี่นี้
เดินเดิน หมอไม่ให้เดินไปไกลนะเดินอยู่แถวนี้กลัวติดเชื้อ
หมอบอกว่าให้เดินในระยะแค่หน้าบ้าน
ร้อยเมตรไปครับ ไม่ต้องไปไกลกลัวติดเชื้อ
ไม่ต้องไปไกลกลัวติดเชื้อนะคะ
ถนนสกปรก
หมอมาดูตอนบ่ายตอนเย็นจะเข้ามาดูอีกรอบ
ตอนเย็นมามามาอีกรอบตอนเย็นสุดท้าย
ตอนเย็นมาแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้า
หมอ มาดูแล้วแต่ถ้าการฉุกเฉินเดี๋ยวโทรหมอได้ตลอด
พ่อควานบอกว่าถ้าการฉุกเฉินโทรบอกหมอตลอด
ไม่ได้ โทรได้ตลอดเออแต่ให้ให้สังเกตดูที่อ่าลิ้นม่วง หน้าบวมตาซึมโทรเรียกหมอได้ตลอดเลย
อันนี้กินได้แต่กล้วยค่ะ ย่าไม่ยอมกิน กินใบสองใบ
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยยังไงั
มนไม่ใช่กระต่ายนะลูกกินใบสองใบน่ะ อนุเป็นช้างอนุต้องกินเยอะๆ ให้มันถ่ายออกมาลูก
ลุ้นนะครับรอดูน้องถ่ายครับให้น้องระบายท้องจะได้แฟบ
ถ้าเกิดว่าข้ามคืนไม่ท้อท้อยังไม่ถ่ายนี่อันตรายต้องรีบต้องรีบ โทรบอกหมออย่างด่วนเลย ใช่ค่ะ ตอนเช้าท้องเสียค่ะ แล้ว แล้วพอตอนเย็นมามันตีมันตีเป็นท้องอืด ก็คุณหมอเขาบอกไว้ตั้งแต่เช้าแล้วแต่แม่ควานก็ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะคะ
เร็วมากเลยนะตีขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อควานไปต้มน้ำอุ่นนะคะ เพื่อที่จะเอามามามาประคบท้องน้อง เพราะคุณหมอบอกว่าให้ประคบท้องน้องค่ะ
น้ำต้มน้ำครับแล้วก็ผสมกับน้ำเย็นให้อุ่นๆครับแล้วก็เอาผ้ามาประคบถ้าไม่ประคบก็
ต้มน้ำอุ่นใช่ไหม ราดราดท้อง
ตักราดบางๆให้ ตักน้ำแล้วก็ราดอย่างนี้แล้วก็ให้ไหลลงแล้วบางครั้งถ้าร้อนให้ก็เอาใช้ใช้ผ้าอุ่นๆแล้วประคบ ความตีขึ้นอืดแล้วครับ
แต่วันนี้หน้าไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะ หมออยู่ไกลไหมหมออยู่ไกลไหมพ่อ
อืดแล้ว คดอาณาจักรก็ประมาณอ่าตรงโรงพยาบาลไหมนั่นแหละที่พักหมอใช่ไหมพยาบาลที่ช้างเขาเอาไว้ชั่งน้ำหนัก
อืม ใช่ หกกิโลได้ไหม
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าโล
ห้าโลหกโลนะคะ
ห้าโลหกโล แต่ก็ทางนะไม่ใช่ทาง
ตดก็ยังไม่ตดเลยวันนี้ นั่งดูทั้งวันตดก็ยังไม่ตดเลย
เดี๋ยวพ่อไปต้มน้ำก่อน
เดี๋ยวให้พ่อควานไปต้มน้ำ แต่ให้กินยาเขาเรียกยาอะไรยานอกซี่เหรอยา พ่อตดแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยตดแล้วตดแล้ว
ตดแล้วไหม
เออตดแล้วได้ยินเสียงตดแล้ว
อืม ตดแล้วดีใจ
ตดแล้วตดแล้ว
<laughs> ดีใจ
ตดอย่างนี้เลยดีจะได้ไม่
ถ้าถ่ายไม่ออกก็เหมือนน้องบัวบานต้องล้วงออกใช่ค่ะ
แม่ไม่ด้วยที่ตึงๆอ่ะตึงแล้วต้องซี่โครง
มันตึงแล้
ที่ขึ้นไวมากเลยอะเมื่อกี้เอง
ว
ตดแล้วตดแล้ว
ก็ไม่บอกพ่อว่าตอนพ่อไปตัดต้นไม้อะไม่บอกว่าพ่อช้างเราแปลกไปนั่นเหมือนรู้สึกว่าท้องอืด
ขี่มาสักรอบนี้อุ่นใจแล้วเนี่ยขี่มาแล้วตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ขี่เลย
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ขี้
อืม
แต่ปกติเขาจะขี้ตลอดนะพ่อเนาะพ่อ
โชคครับ โชคเอ้ย โอ้พี่โชค
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ยกก้นเลยอย่าง
ยัง ยังไม่ยก
ถ้าก้นแฟบๆอย่างนี้นำโชคไม่ขี้หรอกพอดูออกเลยถ้าก้นข้างหลังนำโชคจะเป็นนูนๆจะขี้ เมื่อกี้ตดแล้วนะอย่างแรงอะปูด ยานี่ดีอะกินไปแป๊บเดียวเองตดเลย พอต้มน้ำพอจะไปตัดไอ ต้นทนนี้มาอีกก้านหนึ่ง
ไปตัดมาเยอะเลยได้ไหม
แทะกินกันตัดมาเยอะมันเหี่ยวน้องกินไม่ทันหรอก
บอก
ก็เออไปตัดมาเรื่อยๆดีกว่า ตัดมาวางไว้มันเหี่ยวนำโชคไม่กินหรอกเหี่ยวเหี่ยวไวด้วยต้นนี้ เหี่ยวแล้วก็ใบร่วงไวด้วยตัดให้ได้กินสดๆดีกว่า พอไปตัดแป๊บเดียวแล้ว นี่กินดีกินกินแล้วไหมแทะกินเปลือกไม้แล้วไหม
ไหน
นั่นน่ะ พี เอฟ ซี เห็นไหมครับแทะกินไหม อืม
หืม
เมื่อกี้กัดกินแล้วกัดกินจน ตัดมาตรง
ไหนอยู่เหมือนเดิมเห็นกัดตรงไหนพ่อ
นานดีแทะกิน
เหนื่อยจังเลย โชคหายไวๆลูก
กินใบไผ่ดีนะ ไอ้ยาเนเปียไม่แตะเลยน้ำโชคอะ
ถ้าย่าเนเปียกินแสดงว่าหาย
ปกติฮะน้องกินดีนะน่าจะเป็น
แต่ย่าเนเปียอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ เห็นไหม
ต้มน้ำก่อน
ไปต้มน้ำก่อนไปพ่อ อาการท้องอืดนะคะ อาการที่น่า น่ากลัวสำหรับช้าง ช้างเล็กๆอย่างนี้ถ้าเขาถ่ายไม่ออก
แม่อย่าให้จมูกน้องโดนเด้อ
ฮะ
อย่าให้จมูกน้องโดน
อืม โอเค
ไม่อยากให้จมูกน้องโดนตกกลัวติดเชื้อติดอะไร ให้น้องได้อยู่นั่นแหละ อย่าให้น้องดมกลิ่น
แต่วันนี้ยังไม่ได้นอนนะพ่อ ลูกเรายังไม่ได้นอนนะ จะบ่ายแล้ว
ให้น้องแล้ว
ปกตินอนหลายรอบแล้ว หมอก็บอกอยู่ว่านอนหรือยัง ยังไม่ได้นอนเลย ถ้านอนน้องเขาจะมีแรงสู้ไง แต่อันนี้เหมือนเขาจะปวดท้องนอนไม่ได้หรือมั้ง เป็นไรหรือเปล่า น้ำโชค เป็นเจ็บตรงไหนลูก หืม เจ็บท้องบอ โชคเอ้ย โชค โชคครับ ไม่สบายค่ะน้องน้ำโชค ตอนเช้าท้องเสีย ตอน ตอนประมาณบ่ายมาท้องเสียมันตีเป็นท้องอืด ขอบคุณมากมากนะคะ พี่พี เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจแม่ควานนะคะ เมื่อกี้คุณหมอมาแล้วนะคะ คุณหมอนัดมาแล้ว แกก็บอกว่าอันนี้เป็นเคสท้องเสียตีเป็นท้องอืดมันตีขึ้น ต้องดูอาการใกล้ชิด ต้มน้ำอุ่น ประคบท้อง ราดท้อง ต้องให้น้องกินเปลือกไม้ให้ได้ เปลือกไม้มันจะเป็น เปลือกไม้ต้นทอนมันจะเป็นยาสมุนไพรอะค่ะ ยาสมุนไพรที่
กินดูก่อนไหม
กินยูนี่ กินยูนิดนึงนี่ กินเยอะๆมันจะได้ออกมาลูก แต่หมอเขาบอกว่าท้องเสีย คุณหมอก็เตรียมใจไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องตีเป็นท้องอืด ซึ่งหนูก็ไม่อยากให้เป็นท้องอืดเนาะ เพราะว่าท้องอืดเป็นอันตราย อันตรายมากเลยสำหรับช้างตัวเล็กๆ เพราะว่าเขาถ่ายไม่ออก เราจะล้วงยังไงตูดเขาเล็กๆเนาะ มือเราใหญ่อะ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องล้วงนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ออกต้องล้วง สังเกตดูที่ท้องตึงมาก คุณพ่อไปซื้อกล้วยก็ไม่ ไม่ ไม่มีกล้วยสุกเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เอามาเนาะ กล้วยมันขาดอะ มัน มันไม่มีเลย นี่ก็ต้องไปหากล้วยจากแถวแถวหมู่บ้านที่เขาปลูกกล้วยนะคะ ไม่งั้นช้างก็ไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวให้พ่อควานไปต้มน้ำราด แล้วก็ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวจะพาออกเดินเนาะ คุณหมอเขาจะมาดูช่วงเย็นอีกรอบค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะ หายหรือยัง เอาต้นไม้ไปแทงกับงากินไหมนั่น กินเร็วๆลูก เป็นยา เดินไปเดินมายังไม่นอนเลยนะคะ แม่ควานก็รอดูว่าเมื่อไหร่น้องจะนอน น้องก็ไม่นอนนะคะ ไอเราก็ ต้องดูน้องตลอด ถ้าแม่ควานไปทำธุระ ไม่หรือว่าไปเข้าห้องน้ำพ่อควานก็ต้องมาดู ห้ามห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปต้มน้ำแล้วก็จะเตรียมตัวราด ให้น้องนำโชคนะคะ แล้วก็จะไปตัดต้นถ่อนมาเตรียมไว้ ให้น้องนำโชคนะคะ เพื่อดูอาการว่าน้องจะหายไหม แม่ควานขอจบไลฟ์สดนะคะ